เอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคืนวันนี้ยังมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันคลิปแรกไล่เรียงตามเวลา3คู่นะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครับฟุตบอลโคปาอิตาเลียรอบ32ทีมนะครับสเปเซียอันดับ17จากเซเรียอาครับจะเปิดบ้านเจอกับเลเช่อันดับ3จากเซเรียบีนะครับสเปเซียเนี่ยลงเล่นเกมล่าสุดในลีกบุกไปแพ้โรม่า0-2ครับการจัดทัพในฟุตบอลถ้วยอาจจะได้เห็นดาวรุ่งอย่างยาคูบคิวิออนะครับแต่ว่าข้างหน้าน่าจะยังเป็นเรมานาดกับเดวิดสเตเล็กเหมือนเดิมฝั่งของเลเช่เนี่ยเกมล่าสุดบุกแพ้ปีซ่า 0-1 นะครับอยู่อันดับ3ของเซเรียบีครับยังมีลุ้นเลื่อนชั้นนะครับฟรานเชสโก ดิมาเรียแล้วก็มาโกโอลิวิเอรีนะครับเป็นตัวหลักในแนวรุกดูแล้วเนี่ยก่อนเกมเขายกให้สเปเซียเหนือกว่านะครับผมดูเกมสเปเซียที่บุกไปแพ้โรม่าจริงๆรูปเกมก็ถือว่าเล่นได้ดีครับแต่ว่าไปเสียจากลูกเตะมุมทั้ง2ครั้งนะครับดูแล้วเนี่ยยังดูเหนือกว่าเลเช่นะครับผู้เล่นหลายๆคนของสเปเซียน่าจะอยากจะไปได้ไกลในฟุตบอลถ้วยนะครับผมมองว่าเกมนี้ดีกว่าครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเชียร์สเปเซียนะครับขยับไปที่เวลาตี 3ครับรายการเดียวกันแต่ว่าเป็น2ทีมจากเกาโชเซเรียอามาเจอกันเองนะครับซามโดเรียอันดับ14จะเปิดบ้านเจอกับโตริโนอันดับ13ครับซามโดเรียเนี่ยลงเล่นในลีกเกมล่าสุดบุกชนะเจนัวมา 3-1 นะครับคือการลงเล่นในฟุตบอลถ้วยก็ต้องเดาใจการจัดทัพเหมือนกันแต่ว่าการเจอกับโตริโนซึ่งถือว่าเป็นการเจอเองในลีกสูงสุดเนี่ยน่าจะจัดเต็มเหมือนกันนะครับผู้เล่นตัวรุกอย่างอันโตนิโอคอนเดวามาโนโลกัปเบียดินีฟรานเชสโกคาปูโตนะครับก็น่าจะยังเป็นทีเด็ดฝั่งของโตริโนเช่นเดียวกันครับเกมล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านเอาชนะโบโลญญามา 2-1 นะครับซาซาลูคิดแนวรุกเดนิสปลาตพวกอันโตนิโอซานาเบลียนะครับคู่นี้ถ้าไปพิสถิติดูครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันอย่างฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว1นัดในลีกนะครับปรากฏว่าโตริโนเปิดบ้านชนะ 3-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงสูสีเขายกให้ซามโดเรียเหนือกว่าเล็กน้อยคืออย่างที่บอกไปครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันมาแต่ไหนแต่ไรนะครับสถิติช่วงหลังซามโดเรียดีกว่าด้วยเวลาเล่นในบ้านนะครับผมมองว่ายังน่าเชียร์ซามโดเรียครับโตริโนขาดตัวหลักเยอะเหมือนกันนะครับซามโดเรียแย่สุดคือเสมอลุ้นถึงเบียดชนะเต็มๆนะครับปิดท้ายที่เวลาตี 3ตรงครับไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลครับรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลทีมรองบ๊วยครับลิเวอร์พูล37 แต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะแอสตันวิลล่ามา 1-0 ครับสภาพทีมต้องเช็คโรเบโตฟิมิโนกับดิวอกโอริกี้นะครับแต่ว่าที่เหลือขุมกำลังหลักๆพร้อมลงเล่นเลยครับเฟอร์กิลฟันไดคุมเกมรับตรงกลางลงแน่ๆคือจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับฟาบินโยสามประสานตัวรุกนะครับแน่นอนคืนวันนี้ดิโอโกโชต้าจะกลับมาเป็นตัวจริงครับร่วมกับโมฮาเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่นะครับ ฝั่งของนิวคาสเซิลมีแค่10คะแนนครับเกมล่าสุดบุกแพ้เลสเตอร์ไป 0-4 นะครับสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์นะครับขาดแค่พอดัมเม็ดครับแนวรุกอย่างอลองซังมักซิแมงมิเกลอาเมรอนข้างหน้าคาลัมวิลสันกับเจลลิงตันนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ย2นัดปรากฏว่าเสมอกันทั้ง2เกมนะครับเอาง่ายๆลิเวอร์พูลไม่สามารถเอาชนะนิวคาสเซิลได้เลยนะครับใน2นัดฤดูกาลที่แล้วอย่างไรก็ตามครับคืนนี้ก่อนเกมลิเวอร์พูลถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรพอซิตี้ชนะเยอะเนี่ยลิเวอร์พูลก็ ต้องพยายามเร่งเหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลตามหลังซิตี้อยู่ 4 แต้มในตอนนี้ครับดังนั้นไม่มีทางเลือกในขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ยเป็นทีมที่เก็บแต้มในฐานะทีมเยือนได้น้อยที่สุดในลีกนะครับเล่นเกมเยือนมา 8 นัดก็เสมอไป 3 แล้วแพ้ไปถึง 5 เกมไม่ชนะเลยครับดูแล้วไม่ว่าจะมองมุมไหนก็เสร็จลิเวอร์พูลครับผมดูแล้วยิงขาดแน่ครับกำลังต้องการทำแต้มไล่จี้แมนซิตี้ด้วยนะครับดูแล้ว 2 ประตูยืนพื้นดีครับไปลุ้นเม็ด 3 ขนาดนิวคาสเซิลไปเยือนเลสเตอร์ยังโดน 4 ลูกครับนี่มาเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ผมว่าไม่รอดนะครับเชียร์ลิเวอร์พูลครับสรุป 3 ทีมนะครับชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับชอบไปที่สเปเซียซามโดเรียและลิเวอร์พูลนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย